สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกนะคะ วันนี้น้องน้ำขิงจะไปกินส้มบ้านพ่อใหญ่นะคะ นี่มะม่วงค่ะ นี่ เรากำลังจะไปกินค่ะ นี่ เออ นี่ค่ะ
โอ้
นี่
ก่อนรับชมคลิปพูดว่ายังไงคะ
ก่อนรับชมคลิปอย่าข้ามโฆษณา น้องน้ำขิง
ผากป้าดุงอะไร
ฝากป้าลุง กดไลค์ กดแชร์
โอเค เพื่อเป็นกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจ
น้องน้ำขิงด้วยนะคะ
ให้น้องน้ำขิงด้วยนะคะ
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย จะจะเด่นเกาะแม่เด้อ มาพี่ <coughs> หนัก <coughs> ผูพอไปแมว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  <coughs> โมสามสิเปิดกล่องแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี จะปูสุคน มาพอก็แม่นางคิงอีกแล้ววันนี้มา พามากินสมพี่น้องเนาะบ่มีหยังเฮ็ด มากินสมกับน้องๆอันนี้ สาวอ่ำลูกอ่า ลูก แม่วัยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องกำลังมา มาฮอดมื้อวานมื้อเสาร์นี้เนาะ
แม่
<laughs>
นั่งรถเมื่อยแฮง
จังมาเด่นสงกรานต์บ่
ก็สงกรานต์เราสิลงไปเวียงเด้
บ่
แม่นมายามอีแม่สิ
เออ
โอ้โอ้
อิหยังล่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่ขวดได้ค่ะ
อ่ะ แมว มันโคกกูจังแมวอยู่นะ
ครบ
อืมแมวอืมอืม
ครบกันจนเลย
มากมากรักกับแมว
คานไปได้
บอกกัดบอกกัดบ่แล้วบ่ไปมันเด้อ แมวแมวมันสิยุ่มแต่มาแม่ลูกมาแม่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้ออืมเออเรียนทันได้ลูก อย่าสีปึ้มเอื่อยเด้อ เพิ่นมาแต่ไทยใหม่ๆพี่น้องก็ได้มาดินน้ำ ไปได้จักเดือนวะ
หกเดือน
หกเดือนแล้วเนาะ
อ่าหกเดือน
แค่งานอีหยังอยู่พุ่น อืม ร้านอาหาร
อืม
มาแม่ละละละ
อ่อนแฮะ
มาจากมือ
ประมาณ
โดนบ่
บ่โดนเลยท้ายเดือนท้ายเดือนเราจะได้กลับไป
ไปกับไปเฮ็ดงานบอนเก่าบน
อ่า
เข้ากับไฮด้าอารนเนาะ
อืม
แต่ข้าวแม่น้ำคิงไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดแต่หาอาหารเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแต่งานและอาหาร เฮ็ดงานตลาดก็บ่ได้เงินดี หากบ่ไหว มันหนัก เงินเดือนเท่าไหร่หมื่นได้เนาะ
แม่นหมื่นหมื่นหมื่น
แต่ข้าวก็เฮ็ดเงินเดือนหกพันเด้
หมื่นเอ็ดหมื่นสอง
เป็นไงบ่ล่ะ มาแม่ลูกมาแม่บ่เฮ็ดมันโอ้โอ้แมวแมว แมว มาเร็วมาเร็ว
มักแมวขนาด
เห็นแมวบ่ได้ได้ด้ะ อ่ะไปอ่ะอ่ะ อ่ะ ว้าว เดี๋ยวว่างเดียมน่ะ เดี๋ยวก็ไปกินน้ำ แต่ข้าวก็เฮ็ดเงินเดือนหกพัน สูงสุด ข้าวใหม่ห้าพันห้า ตั้งแต่เงินอ่าอิหยังก็ พันหนึ่ง พันหนึ่งสองอ่าสองแสนหาบ่แม่นบ่
อืมตอนนั้นเนาะสองแสนห้า
อืม เดี๋ยวนี้สิเว้าหยังพันหนึ่งหกแสนบ่หกแสนห้า
สี่เจ็ด แม่น เขาแลกมือนั่นแหละหกแสน ห้าสิบเจ็ดพัน
อืม
อืม กินบ่
เฮ็ดงานอยู่ไทยคุมื้อนี้ก็ม่วนนะ เงินมันอันนั้น เป็นราคาดี
ขั้นไว้เนาะ ใหญ่ไว้ ว่าหาให้เห็นเกิด แป๊บเดียว
บ่แม่นตอนจะอยู่บ้านข้อยยังท้องอยู่บ่
แม่น
<laughs> เออเนาะ
คือว่าหาอันหา
ท้องใหญ่ๆเนาะแม่นบ่
แม่น แต่ว่าหาก็เกินใหญ่ไว้
อืม ปีเด้อล่ะ สิปีเด้อล่ะวันที่สองกับปีละ
บ่
อ่ะ แม่นบ่ว่าไปอยู่ไทยได้หกเดือนหกอัน
อืม เดี๋ยวคิดก่อน บ่แม่นสิบอกหกเดือน
ค่อยคลอดถ้าจะบ่ได้อยู่เนาะแม่นบ่เพิ่นไปเด้อแม่นบ่ไปไทยบ่
ไปแล้ว ตอนเฮ็ดนาแซงกันยัง อยู่ เฮ็ดนาแซงบ่ มาเฮ็ดพาสปอร์ตต่อ หรือว่ายังบ่เห็น จักแหละจำบ่ได้ ตอน
จะโดน
ไปขี่
เจ้ากับมวยผู้ใดไปกดกัน
มัวไปก่อน เขายังมา มาเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วลงไปเวียงอีกติ
โอ้ ยังผู้หนึ่งผู้เอาแม่น้ำคิงไปส่ง ตอนเพิ่นไปไทยหาอนุสมวย ลูกคนกลาง
อืม
เห็นบ่เจ้าเอื้อยเนาะเอื้อยสมวย
แม่น
<laughs> อันนี้น้อง ผู้นั้นก็สิมาคือกันติบ่
แม่น
สิ้นเดือนบ่
ยี่สิบห้านี่มั้ง เห็นว่ามาหยุดงานในวันที่ยี่สิบห้า
ตั้งหอนโพดหอนโพ อยู่ไสก็หอนอยู่เทิงเฮือนใหญ่แฮงหอนน่ะ อายค่ะนุน
เปิดพัดลมกับ ปานไอ
เออ หาหยังล่ะ
ห้ากระป๋อง
กระป๋อม
ว่านะไปเอามาปล่อย
เพราะว่ามันมีแล้ว
แม่พ่อใหญ่ตำป่นใส่บักม่วงแล้วบ่ น้ำขิงมาสิถ่ายคลิปอันนั้น กินสมเบาเก่งๆมันมาเงียบซิบบ่เว้าบ่คำ บ่ได้ยินว่าเสียงน้ำขิง
อายเหรอ
อืม เออเออเออละ เอาน้องตัวแม่มาเด่นเขา เอามาเนี่ยปิดไว้ดูเอาเนี่ยเตียงไว้ เอาบัดสงกรานต์บ่ได้เด่นอยู่บ้านซั่นบ่
อยู่นี่บ่
อืม ขึ้นไปเวียงพุ้นบ่ขึ้นไปเด่นอยู่เวียงบ่
แม่น อืม ว่าสิไปเล่นกับหมู่อยู่เวียง
คือว่าแล้วอยู่นี่ก็บ่มีหมู่เนาะ
แม่น
บ่มีไผ
โอ้อะ อะ พี่โต
บ่จักไผบ่ได้มาอยู่บ้านจักเทื่อ
โตครับพี่ อ้าว
อืม
พี่โตค่ะ
เอากิน
ความแจ๋วใช่ไหม
อืม จำจำ อืม อืม <laughs> อากาศร้อนมันช่วงก็กินส้ม แดดนะจะหน่อยแดด
นี่ตอนนี้ข่อยกำลังอาบน้ำเด้อพี่น้อง
ปาโธ่
อาบกับน้อง
อาบน้ำมีหยังเฮ้ยอันนี้
นี่เด้อขอสิม่วนเด่นให้เบิ่งเด้อนี่
<laughs> โอ้ยอ่างแซ่คือเขาบ่ล่ะ อาบน้ำท่อเนาะ
ถ้าแก้ตรงมันแดงมื่นพี่น้อง
เออ จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ
น้ำหอนเด้อพี่น้อง
หน้ามืดว่ะเฮ้ยไม่อาบน้ำเลย อาบน้ำท่อเฮ้ยหอนได้เนาะ เอ้ย
ยังไม่แค่
ว้าย ว้าย อาบน้ำท่อวะ อาบน้ำพุอาบน้ำพุ อาบน้ำพุเมื่อวานนี่ก็อาบจนบาตูเดะเอ้ยคิง มื้อนี้ก็อาบอีกละ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ จ้าเอ โอ้ยน้องของบ่นั่น ถอดเครื่องไว้น้องเด่นโดนบ่ได้เด้อน้องเด้อ โอ้ยโป๊จังเลยน้ำขิง อายนุ่มเด้
อืม
อายนุ่มเด้ <laughs> นุ่มๆเอียะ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 
เอ๊ะ
ผู้นี้หาตั้งแต่สีเอานานอันนั้นหมดเบี้ยกินน้ำได้หน่อยๆนี่นะ เบิ่งน้องนะเด้อ เอียะนั่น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  พวกมาแต่กินสมกันว่า อยากอาบน้ำบัดนี้น้องน้ำขิง เทิงเพชรเทิงหอนเพิ่นว่า อีดาไปเอาพ่อยแม่ออกแน่พ่อยแม่สิเปียกคนหูแดน ค่อยๆเด้อบ่แดนนะหัวนอกปืนได้เว้ย จะอาบเด้อจะจะแดนเด้อ เพิ่นก็อาบเนี่ยนี่คู่มือนะพี่น้องหูอีดอก แต่อย่าสิแดนนะมันสิหัวปืนอันมันสิมื่นหัวนอกปืนนะลูก
แบคือมือไอ้โหนบคุยตำไอ้โหนบปะ
อืมมันสิเจ็บได้หัวแตกได้เฮ้ย โธ่ปิ่นโถใส่เจ้าของอีกเจ้าหน่อยๆนี่
ว้าฮอน
หอนบ่หอนก็บ่ต้องพาวเดมติดุงหน้ามันโอ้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  ยำคิงปิดคลิปให้แม่แน่
กะสำหรับคลิปนี้ขอลาไป
เบาดีๆเบาดีๆเบาก่อน
กะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคลิปนี้เด้อบ๊ายบาย
ลองอันนั้นปิดเบาเป็นภาษาไทยดู
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำขิงด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> โอ้หลายถึงไทยถึงลาวเนาะ โอ้ยบ่ถ่ายเอาหรอก บ๊ายบายอีดาบ๊ายบายดาเอ้ยบ่สนน้ำยังได้อาบน้ำบ๊ายบายอาบข้าวเดียวขึ้นเด้อเจ้าเด้ออาบโดนบ่ได้เด้อ นี่นะ
แม่